ชมดอยสะเก็ด โอ้โหมีบ่อปลา มีสวนดอกไม้มีบ้านไม้ สวยงามนะครับฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ก็สวยงามมาก ดอกไม้นี่สามารถเดินไปเที่ยวได้นะครับถ่ายรูปได้ สวยงาม ฝั่งนี้นะเดินถ่ายรูปได้อยู่ เมื่อคุณมากินกาแฟแล้วมีน้ำตกโอ้โหมีโซน ร้านอาหารข้างล่างนะครับ มีน้ำตกนะครับโอเค ไปเราไปดูสวนข้างในกันดีกว่า โอ้โหมีน้ำตกมีกวางมีมุมด้วยนะมีที่นั่งแบบนี้ โอ้โห สบายเลยเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่เร็ว นี่ครับนี่ครับ มีสวนแบบนี้ โอ้โหมาเร็วเดี๋ยวเร็ว ตามมาเลยครับตามมาไป โอ้โหท่านผู้ชม ร้านนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับเอามาเร็วเร็ว โอ้ดูครับมีสวน สวนชมมันคือดอกไม้นานาชนิดแบบนี้เลย เห็นไหมครับมีต้นไม้เยอะแยะมีสวน ให้เราสบาย พักผ่อน นะครับตรงนี้ก็มีต้นไม้ มาเดินทางนี้เร็ว มาทางนี้สิ นี่ถ่ายรูปเลยนะ โอเคมาไป มีร่องน้ำมีปลาสวยงาม โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม ร่มรื่นครับอากาศหนาวดี หนาวมวกมีทิวลิปอยู่ใส่กระถาง ทิวลิปแท้ๆนะแท้ๆนะทิวลิปแท้ๆเลย ดอกเชยใครไม่เคยเห็นนี่ครับดอกทิวลิปแท้ๆ มีสี่มีสี่กระถาง ไป ไปได้ ขอบคุณครับ จากขนมของตัวเอง ไปได้ ขอบคุณครับ แล้วก็มีที่นั่งเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นเปล่าครับ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ มันมีหน้าระเบียงนี่ถนนอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ทางก่อนขึ้นดอยผาลาด นะครับ ก็สามารถที่จะไปชมสวนได้นะครับนี่ มามุมนี้อีกสักมุมหนึ่งดิ นะครับมาทางนี้แล้วก็เข้าทางนี้ไป ไปถ่ายรูปกับสวนฝั่งนู้นนะครับ ที่เราแพลนให้ดูเมื่อกี้นี่ครับ ด้านบนนี้ก็เป็นกาแฟ อันนี้น่านั่งครับบรรยากาศดีแนะนำแล้วแนะนำ โอเคเราไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับจบด้วยภาพนี้ฮะ โอเค ไปได้